ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับ วันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ก็วันนี้พี่ต่ายก็ยังไม่มีปล่อยรถนะ แต่ว่าอาทิตย์นี้น่าค่อนข้างจะยุ่งอยู่ เพราะว่าวันพรุ่งนี้พี่ต่ายจะไม่อยู่ แล้วก็กลับมาทีมีปล่อยวันพฤหัส แล้วก็ต้องรีบมาแต่งรถของน้องศิริวัฒน์ที่เพิ่งมานะครับ ให้เสร็จ เบสแพ็ครถคอก <laughs> จะหัดกันไปปลายเดือนแล้วก็แล้วก็สั้นๆด้วย เอออ่ะเดี๋ยวจะรีบเคลียร์ให้เสร็จแล้วก็จะมาตอบคอมเมนต์สำหรับใครที่ถามเรื่องราคานะครับ ทั้งแชททั้งเพจทั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถที่มีความสำคัญต่อระบบสาธารณสุขของไทยเป็นอย่างมาก เออ รถรุ่นนี้สำคัญและจำเป็นต้องมี เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นรุ่นไหนกัน เชิญครับ นี่แล้วก็จะเป็นโฉมหน้าเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะ รถหนึ่งรุ่นหนึ่งแบบที่มีความสำคัญและจำเป็นต่อระบบสาธารณสุขของไทยเป็นอย่างมาก สาธารณสุขหมายถึงหมายถึงความสะอาดความอะไรอย่างนี้นะของพี่ต่ายการถูกสุขลักษณะอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนบอกว่าเฮ้ยไอหัวล้านนี่มันรถดูดซ่วมนี่วะแกจะมาถ่ายทำไมวะก็ถูกต้องก็อย่างที่พี่ต่ายบอกว่าเฮ้ยน้องเขาสำคัญนะอันจริงๆน้องเขามีชื่อเรียกแบบเป็นทางการก็คือน้องเขาจะชื่อรถฟังไว้นะน้องเขาเป็นรถ ดูดสิ่งปฏิกูลนั่นก็หมายความว่า เฮ้ยเจ้ารถดูดสิ่งปฏิกูลเนี่ยน้องก็สามารถดูดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นของเหลวต่างๆที่อยู่ตรงพวกบ่อเกอะบ่อพักอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ว่าเฮ้ยห้องน้ำบ้านใครเต็มเนี่ยก็เรียกน้องเขาไปจัดการให้เดี๋ยวน้องเขาจัดการให้เกลี้ยงเลยเราไม่ต้องเฮ้ยห้องน้ำเต็มนะเดี๋ยวฉันต้องเปิดแล้วก็ <laughs> ตักตักไปทิ้งเพื่อทำเป็นปุ๋ยนะครับก็คาดว่าคงไม่มีใครขยันขนาดนั้นเออแม้แต่ที่นาของพี่ต่ายเองถ้าเต็มก็ก็ต้องเรียกน้องเขาเดี๋ยวน้องไปจัดการให้เนาะอ่าแล้วทีนี้รถที่เอามาใช้ทำนะครับก็จะเป็นเจ้า เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ที่ เอาเจ้า เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ มาทำนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นน้องเล็กนะครับที่เป็นหกล้อในตระกูลสองตันอัพคือขนาดเขาก็มีขนาดกระทัดรัดถูกไหมเพราะฉะนั้นเฮ้ยการที่เราจะไปตามบ้านพักที่อยู่อาศัยของคนเนี่ยก็มันต้อง ก็เรียกว่ายังไงมันต้องใช้รถที่มีความคล่องตัวสูงก็คือเป็นรถหกล้อแต่ในขณะเดียวกันก็คือมันก็ต้องไม่ใหญ่จนเกินไปโดยคันนี้นะครับก็จะเป็นของพี่เปิ้ลนั่นเองอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายพาดูก่อนรอบคันนะแล้วก็ใครต่อตัวถังอะไรแบบไหนก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูอีกหนึ่งรอบตอนที่พี่เปิ้ลมาแต่ตอนนี้พี่ต่ายมาถ่ายให้ดูก่อนเนาะอ่า ราคาหัวเก๋งเจสซีตัวนี้มันเท่าไหร่ก็ถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะครับหัวเก๋งเจสซีตัวนี้มันก็น่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งล้านสามหมื่นไหม อืมถ้าผิดก็ขออภัยนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าใช้ เอ็น เอ็ม อาร์ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่าตามตอกตามซอกตามซอยเนี่ยน้องเขาสามารถไปได้หมดเลยคือเขาใหญ่กว่าปิกอัพนิดเดียวเองนี่อ่ะโดยเจ้า เอ็น เอ็ม อาร์ คันนี้นะครับโดยปกติสีโรงงานเนี่ยมันจะเป็น สีขาวแต่อันนี้ก็คือมีการทำสีน้ำเงินการที่เราจะมีรถแบบนี้ต้องมีการได้รับอนุญาตด้วยนะจากรู้สึกว่าจะเป็นเทศบาลหรืออะไรเนี่ยต้องมีเฮ้ยคุณไม่ใช่ไปดูได้สุ่มสี่สุ่มห้านะอ่ะครับไฟหน้าของเขาเจ้า เอ็น เอ็ม อาร์ เนี่ยก็จะติดตั้งอยู่ตำแหน่งนี้เลยเป็นไฟตาเพชรนะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็ต้องบอกว่าโหยสุดยอดมากๆนี่แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนี่ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย อ่าเป็นเหล็กไหมหรือเป็นไฟเบอร์นะครับแต่อันนี้เราสามารถไปแต่งให้มันโฉบเฉี่ยวได้มากกว่านี้นะแต่จริงๆก็คือรถดูดสิ่งปฏิกูลก็ไม่น่าจะมีใครแต่งให้มันโฉบเฉี่ยวขนาดนั้นเพราะว่าเขาเน้นใช้งานนี่ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบปัดน้ำฝนของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีสองใบนะครับนี่ แล้วก็เลขเครื่องสาม สาม หนึ่ง แปดอันนี้ถ้าพี่ต่ายรีวิวไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยเพราะว่าเฮ้ย ก็ชอบนะพี่ต่ายชอบรถอะไรเงี้ยรถบรรทุกชอบชอบชอบ เห็นมาก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวอันนั้นทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้พี่เปิ้ลติดต่อกลับโดยเร็วแล้วก็ตอนนี้ตัวกุญแจนะครับพี่ต่ายยังไม่มีอืม เดี๋ยวเราไปดูกันเจ้าตัวเบอร์ยางของเขาที่ติดมากับเจ้าตัว เอ็น เอ็ม อาร์ คันนี้เรามาอยู่ยาง Bridgestone นะครับก็จะเป็นยางเจ็ดร้อยขอบสิบหกกระทะเหล็กสิบหกนะน็อตล้อนี่ก็จะเป็น ห้าตัว นี่ แล้วก็อันนี้เรามาดูกันตรงนี้รถหกล้อปกติไอ้ตัวนี้เขาไอ้นี่ไม่ได้เกี่ยวกับถังสิ่งปฏิกูลนะไอ้ตัวนี้เป็นตัวยกหัวเก๋งเขา นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยแล้วก็ลักษณะของถังนะครับอันนี้พี่ต่ายก็ไม่รู้รายละเอียดมากเนาะมาถ่ายดูเฉยใครรู้รายละเอียดก็มาแจ้งละกันว่าเขาทำงานกันยังไงเนี่ยถังก็จะเป็นขนาดนี้เอ้ยบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ต่ายแล้วทำไมเขาไม่ใช้ เขาเรียกว่า เจ้าตัว เอ็น แอล อาร์ ซึ่งเป็นสี่ล้อเล็กล่ะมันจะกระทัดรัดมันราคามันจะถูกกว่านะราคามันไม่ได้ถูกต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าเข้าใจไหมว่าเวลาที่เขาดูดเต็มอ่ะเออเต็มถังของเขาเนี่ยถังของเขาเนี่ย ไอ้ตัวนี้กี่ลิตรไม่แน่ใจเดี๋ยวถามพี่เปิ้ลให้ บางทีเวลาที่ เราเบรกใช่ไหมครับเราเบรกเราอะไรอย่างเงี้ย ถังนะครับไอไอตัวของเหลวที่อยู่ในถังอ่ะเออ มันกระชอกมันก็ทำให้รถกระเด้งไปกระเด้งมาอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งมันก็ต้องใช้เป็นตัวหกล้อมันถึงจะเอาอยู่ถ้าเป็นสี่ล้อมันเอาไม่อยู่เห็นพี่นันบอกว่าคือเขาเรียกว่ายังไงมันจะกินยางอะไรไม่เท่ากันของแกสักอย่างนี่แหละเพราะฉะนั้นก็น้อยมากนะที่เราจะเห็น รถที่เป็นสี่ล้อเล็กมาทำรถดูดซ่วมอ่ารถดูดสิ่งปฏิกูลโทษทีแล้วก็ถังของเขาก็จะต้องมีการติดคือลักษณะของการจดทะเบียนนะครับขนส่งต้องบังคับเฮ้ยอ่าไม่ว่าแกจะเป็นรถอะไรก็ช่างถ้าเป็นรถใหญ่นะพวกอ่าต้องมีสติกเกอร์อย่างนี้มานะสติ๊กตัวนี้เป็นของน้องเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับนี่เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูบนถังแล้วกันอันนี้ก็จะเป็น ก็เป็นอะไรฮะ ใครที่ทำงานนี้บอกหน่อยว่าตัวนี้เป็นถังอะไร อืม นะครับแล้วก็ตัวเชสซีของเจ้าตัว เอ็น เอ็ม อาร์ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆมันทำให้เขาเรียกว่าบรรทุกได้ดีเลยทีเดียวไม่งั้นเขาก็รับน้ำหนักถังที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้อืม เนาะก็อันนี้คุ้มแล้วก็คงไม่มีใครออกตัวสามหกศูนย์นะสิบล้อไปทำรถดูสิ่งปฏิกูลเนาะ <laughs> มันจะไม่คุ้มมันจะเข้าหมู่บ้านไม่ได้บางคนเอาหัวลากไปเลยไปตายเหมือนรถน้ำมันนะ <laughs> เที่ยวเดียวคุ้ม <laughs> แบตเตอรี่จะมีให้สอง สองลูกนะครับและอันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าน่าจะเป็นกล่องเก็บเครื่องมือเขาอะ นี่ เวลาที่เขาไปดูแถวบ้านเราเห็นไหมอ่ะพูดตรงๆดูซ่วมมาเลยก็จะเห็นเขามาก้องแก้งก้องแก้งแถวกล่องเครื่องมือเอาอะไรก็สักอย่างอ่ะเออแล้วก็ไปเปิดฝาก็จะมีเขาจะมีเครื่องเปิดของเขาโดยเฉพาะแล้วตัวนี้นะครับต่ออู่ต่อตัวถังเขาก็จะมีตัวตัวนี้เป็นเหล็กนะเป็นเหล็กนะ อันนี้ติดติดมาเพิ่มมันจะเป็นเหล็ก ก็ก็เรียกว่าเผื่อบางทีเผื่อเหยียบเผื่ออะไรด้วยแล้วถังเนี่ยโอ้ยสติกเกอร์เป็น สาม เอ็ม ด้วยนี่ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของถังของเขา ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นอะไรเอ่ย ไม่มั่นไม่มั่น เฮ้ยเดี๋ยวดูยางหลังก่อน ยางหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็น ยาง Bridgestone เหมือนกันเป็นยางเจ็ดร้อยสิบหก สิบหกเหมือนกันนะ น็อตล้อห้าตัว เรามาดูโอ้โหดูเชดสีเขา ใหญ่จริงๆดูช่วงล่างของล้อหน่อยดูแต่ปิกอัพไม่เคยเห็นนี่นี่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ช่วงล่างของเขา โอ้โห จะมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นเบอร์เดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูข้างบนนิดนึง บางคนบอกว่าร้านว่างจัดแล้วทีนี้ถังเห็นไหมเขาก็จะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยเวลาที่ เราขับรถตามถังเราก็รู้เฮ้ยไอตัวเนี้ยมันเป็นรถอ่ารถอะไรที่มันเป็นถังไม่ใช่รถบรรทุกทั่วไปเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์มันก็จะวนเป็นวงกลม แล้วก็ด้านท้ายก็ต้องมีด้วยแล้วก็กันชนท้ายนะครับจะติดเจ้าตัวสติกเกอร์ของ สาม เอ็ม เช่นเดียวกันเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะมีบันไดขึ้นให้สำหรับผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่จะขึ้นไปด้านบนรถนั่นเองอันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับนี่ กันชนอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันสักนิดเฮ้ยนี่นี่นี่มันจะมีตัวบอกเลยเนี่ยเห็นไหมขีดเขาจะสามารถดูตรงนี้ได้นะครับว่าใกล้จะเต็มหรือยังนี่นี่ นี่จะมีตัวบอกด้วย อืมบันไดที่ขึ้นนะเดี๋ยวหัวล้านพาขึ้นไป เราไปดูกันข้างบน แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ขึ้นรถนี่ไม่ไม่ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะไอ้ขึ้นรถเบาโหกลัวตกมากขาสั่นเลย อันนี้ลักษณะการ เวลาที่เราขึ้นมาข้างบนเนี่ยสมมติใครเฮ้ยน้อยคนนะที่มีจะมีโอกาสได้ขึ้นมารถแบบนี้อันนี้เขาก็จะมีท่ออะไรสักท่อเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นท่ออะไร อันนี้ก็จะเป็นตัวท่อที่มีนั่นเปิดไอ้พวกนี้น่าจะสามารถเปิดได้เลย ด้านข้างนะครับก็จะมีทางเดิน นี่ ด้านในรถนะครับเขาก็จะสามารถ นั่งได้คนขับนะครับแล้วก็ผู้โดยสารอีกสองคนเนาะบางคนคือเขาไม่ไปคนเดียวเลยเพราะคนหนึ่งขับรถต้องช่วยกันดึงสายดึงท่อไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นอะไร เปิดได้ไหม อ๋ออันนี้ก็ไว้ใส่เครื่องมงเครื่องมือเหมือนกันมั้งแต่ไม่รู้ว่าใส่เครื่องมืออะไร ก็จะแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะลงไปคืน ถือว่าสิ่งที่พี่ต่ายสงสัยมาในชีวิตตั้งนานเนี่ยได้มาเห็นแล้วนะ อืม ยังจะไปหาดูกับเขานั่นแหละ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่นะ <laughs> นี่อันนี้พี่ต่ายก็ลงมาด้านข้างเรียบร้อยแล้วด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าเรื่องการต่อตัวถังอะไรเดี๋ยวถามพี่เปิ้ลนะอันนี้พี่ต่ายถ่ายให้ดูเฉยก็สำหรับคนที่เล่นรถใหญ่ก็เอ้ยลืมดูให้ตรงนี้ถังน้ำมันถังน้ำมันร้อยลิตรนะเจ้าตัว เอ็น เอ็ม อาร์ ก็เวลาที่ต่อนะครับอู่เขาก็จะมีตัวกาดกันกระแทกให้ด้วยก็คือเวลาพูดง่ายคือเขาจะบอกชอบบอกว่ากันมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอะไรที่มาจะมากระแทกด้านข้างมันก็สามารถกันได้หมดแหละกันมากกันได้มากได้น้อยนี่ขึ้นอยู่กับวัตถุที่มากระแทกนะถ้าเป็นมอไซค์ไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นสิบล้อนี่ก็น่าจะกันยากอยู่ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะ ไปเตรียมนะครับเขียนบิงแต่งของน้องศิริวัฒน์ที่จะไปส่งร้อยเอ็ดวันเสาร์นี้ละก็เดี๋ยวแต่งให้ไม่ทันนะว่าวันพรุ่งนี้ไม่อยู่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ